มาต่อกันในช่วงของรายการเล่าข่าวยามบ่ายก็มีเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตาม โดยเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของทางท่านนายกสั่งการทุกหน่วยงานดูแลประชาชนให้ดีที่สุดยืนยันกัมพูชาโจมตีไทยก่อน หลังจากกำลังทหารกัมพูชาก็ได้เปิดฉากใช้อาวุธยิงใส่กำลังพลของฝ่ายไทยนะครับคุณผู้ฟัง ที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อวันที่เจ็ดนะครับ ก็กลายเป็นเหตุปะทะกันต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาท่านนายกก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพก็คือไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของทางปภ.ก็ได้เตรียมเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ต้องอพยพจากที่อยู่อาศัยตามหลักเกณฑ์เดิมนะครับแล้วก็ให้สามารถโอนเงิน โดยเร็วโดยทางกรมบัญชีกลางก็อนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการโดยให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์และก็ศรีสะเกษช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับ ในส่วนของความคืบหน้าสถานการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะครับ พร้อมยืนยันกัมพูชาโจมตีไทยก่อนไทยจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อปกป้องประชาชนแล้วก็อธิปไตยของประเทศภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็หลักมนุษยธรรมอย่างเคร่งครัดนะครับนี่ก็เป็นข่าวเด่นเป็นประเด็นในเรื่องแรก